เอาแล้ว
เนาะอ่าบอกก่อนแหละ
ลองลิ้นซื้อ
อ่าลองลิ้นกันเอาเพลงหยังเอาจับดีได้มันนาทีมันยาวว้าว
นางขมำกินยาเขี้ยวมา
อ่า
ๆเป็นหยังเขียวอ่อนกับว่า
เออเอาเอาเจ้าเอาไป
เอาเงินให้ทางงานเขาน้องเพิ่นเนาะที่มาดินเกมเนาะเป็นในการขอบคุณคุณหลายๆเนาะทางคุณยายที่เพิ่นฝากให้บอต้ามาให้สาวแววให้น้องๆเพิ่นดินเกมเนาะพี่น้องเป็นขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เอาจะให้น้องเพิ่น
น้องมวยอ่ะ
อืม
คุณลูกปลามหานิยม
โอ้ เปลี่ยนชื่อใหม่ อ่าโทษเนาะพี่น้องเนาะถือว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้ยเนาะเป็นอ่า ตานอนอยู่ได้พี่น้องเนาะอ่าคึมๆซะมืดผ้ามืดพล อ่าชวนน้องปลากับอ่า น้องหมวยบ่ จังไดหาวนอนวกแวกวกแวกอยู่บ้านนี่โอ้ยเนาะเอาสบายดีน้อง ก็จังไดอ่ามาแต่ใช้เมื่อคืนนี่
มาแต่ดอง
มาแต่ดอง อืมเนาะ
ดองดองข้างในดองนี้พี่
อ่ามาแต่งานดองเพิ่นว่า
ไม่ได้สีดองเลยบาทมามือเดียว
สีดองเลยปา
ก็ยังหานอนแล้วฉันนะ
อ่าไปช่วยเวียกเขาเจ้า อืมใช้ได้อายุได้ย้อนอยู่บ่
บ่
บ่ได้ย้อนครับ อืม เออบ่แล้วก็จังไดน้องหมวยมื้อนั้นคือว่าบ่ได้มาเล่นเกมนะโมน้องแววตาอ่าให้น้องหมวยเล่นแล้วบ่หรือจังไดนี่
ยังเลยน้อง
ยังอยู่บ่โดยเนาะสบายดี บ่เพราะว่า
อยู่น้องหมวยนะยังติดหนีว่าอยู่จังวะ
อืม
มาใส่นี่เด้อเจ้ามื้อนี้เด้อ
สิเฮ็ดหยังน้อบาดน้องหมวยเพิ่นพี่ๆมามานำเขาน้องๆเพิ่นพี่ถามก่อนมื้อนี้สิให้อ่าเขาน้องเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะ อ่าโธ่
ผู้นี้เป็นปิ่งปลาและปิ่นขางเลย
ฮะ อันนี้ได้
เลย
อืม เนาะ โดยโดยเอ้าถามก่อนอ่ามื้อนั้นนี่ลิ้นแล้วแนวอ่าดำๆดิมๆนี่เนาะ มื้อนี้ เจ้ามีแผนที่ให้น้องหมวยแล้วเฮ็ดหยังมื้อนี้
ยังคิดบอกอยู่ยังคิดอยู่พี่น้องเลยเนาะ
แต่ว่าใช้
น้องหมวยเรา ติดเรื่องนึงเรื่องการร้องเพลงไม่เคยเห็นน้องหมวยร้องเพลงจ้าเถื่อเนาะ
เป็นยังได้ได้พอ
เอ้เตี่ยเอาโทรศัพท์มาไว้ให้นี่นะ ให้ต้องซ้ำเนาะ
เออเป็นยังไงแบบว่าปึ้มปึ้มมา
เตี่ยแล้วนะซับเตี่ยสักเครื่องยันจะท้องส่งขาดเลย
อืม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 
ปิดละพี่
อ่าเออปิดมาพี่ก็ได้เนาะเคยเข่ากล้องเข่ายังเอออ่า แต่ว่ายันอดหาวนอนบ่ได้ เพิ่นว่าไปช่วยงานดองเอ้า อ่าสบายดีบ่เวียด
เนาะพี่น้องเนาะเนาะ
เออเบิดสู่ผู้
โดย
สบายด
สู่คนพี่น้องป้อง
สบายดี สบาย
ี
ปายทั้งผู้หญิงผู้ชายพี่น้อง
ดีเนาะ
เอา
เอ้ย
โดย
เนาะ
ครูบาอาจารย์นำกันเบิดสู่ผู้สู่คน
แม่น อ่าสาวเพศสองนำเด้ฉัน
คืออยาก เอาบ่ใจเพิ่นให้นะติดลิขสิทธิ์เพิ่น
อ๋อเดินเลยเนาะ
หืออาจสิเป็นหยังเนาะอ่าคุมื้อนี้เพิ่นเปิดโลกยอมรับกันเบิดทุกคนละได้มัน
เออยอมรับเบิดทุกคนแล้ว
แล้วแต่ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบพี่น้องเอ้ย
อืมเป็นอย่างนี้คือตาข้างตาลอยอยู่เหมือนดื่มคอลลาเจนบ่
หืม
บ่
ใหม่สปริงแดงมาแล้วกินแล้วตาลอย
เพราะว่าน้องเพิ่นเอาไปซอยงานดอง
โอ
ดองใน้บ้าน
ในนั่นบ่
แม่นแม่นดองในบ้าน
จึงได้สมานอยู่บ่
มานหยัง
เอาตอนชิ้นตอนกระดูกนะมันแล้วเนาะ
โอ้ ย
เนาะ
เป็นตาเป็นตาไวอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
คือสลืมสลือแน่เนาะ
บงกุ
เฮ้ยใช่
ขอเสือเจ้า
เฮ้ย
ว้ายก็เสือก
ขอเสือ
เฮ้ยเอาเลยแม่
เฮ้ยมึง
เอาเลยมี่เฮ้ยใช่นะปอโหตกใจหนึ่ง
บุงลาย
ปอ
เออ
เนาะมายังน้องมัวย่านบ่บ่ต้านี่จับได้อยู่คะแนนจะให้ไต่คอไต่หยังเอ้ยอันหยัง
สบายดีว่าทุกคนเนาะ
โดยสบายดี
เลย
มึงเนี่ยช่างลิ้นเท่นะ
ปลาสวัสดีค่ะคุณน้องปลาโอ้ลินลินบ้งบัดนี้อ่ะสบายดีก่อน
เฮ้ย
สบายด
น้องล่ะสีบายดีเนาะ
เออครับ
คุณ
เนาะโอ้ย
จับยำรถเป็นหยังบ่งนี่
บ่
หืม
แสดงว่าพวกนี้มันได้ปลอดภัยได้พี่น้องเลยนี่
เอาไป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 นั่งอยู่โคขาพุ่นนะจ๊ะ
เออเนาะ ไปนั่งอ่ะบ่อนอื่น
พวกขามันนะปะ
ลูกค้าบ่
เนาะขอยย่าน
มัน
คือเก่า
บ้งได้ข่อยก็ได้
มันมันมันล่วงลงมาสิคอนี่ก็ก็ไอ้เหยืองถามว่าย่านบ่ให้จับให้หยังบ่ย่านแต่ว่าถ้ามัน
เนาะ ก็บ่ค่อยย้านปานใดแต่ว่าเวลามันไต่เนาะ
มันกระดึบคอนี่ไม่เอาแล้ว
เอาพี่หาเอาถิ่มแล้ว
ให้ไก่กินแล้วได้คือนี่
เอา
อืม
หาบ่ได้แม่เด็กน้อยได้
<laughs> อ่า <laughs> เนาะย่านอยู่ได้เนาะเอ้าบ่แล้วก็
ไปพากันพุ่น
ใช่น้องแววตาเพิ่นออกคอนเทนต์เนาะให้กับอ่าน้องหมวยเพิ่นลิ้นกับน้องปลาซะก่อนเพราะว่า
จักขาวเนาะก็บ่แท้นี่
มื้อนั้นน่ะบ่ได้แม่นว่านี่ดอกเพราะว่ามีทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะฝากเงินมาให้ลิ้นเกมหรือว่าจัง
แม่น
เนาะ
ใดก็ได้ว่าซั่นเบิ่งเบิ่งอ่าพี่ๆเจ้าเจ้าเจ้ามาพี่เออเนาะคือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะกะมันคึมๆแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะบัดแฮงอ่า
ไปเนาะพี่น้องเนาะ
ได้น้องอ่ามวย
อดหลับอดนอนเพิ่นว่าเมื่อ
โอ้ยเหมาะ
มาทางแน่น้องมวย
คืนนี่
แท้นี่
น้องปลาแล้วบ่มีแล้วน้องปลา
อ่าจังใดเนาะทางบ่าวตาเองก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยานบก สาวเนาะน้องปลาบ่ได้ย้านบ่น้องปลา
เอฟซีที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คน
บ่
เอาน้องมวยสบายดีน้องมวย
บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
เออเนาะ ถือว่าน้องปลานี่บ่ได้ย้านหยังเลยเนาะ
อ่าคลิปนี้
บ่มื้อนั้นข้อยก็เอามาผากสบุญบ่งเกิบ
อ่ากะสิถ่าย พร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตถ่ายพร้อมกันเด้อเนาะเพราะว่า
เอาผากสบุญพอดีทำนี้ <laughs> เต็มกระตุกเลย
เป็นคลิป
ยังอะนะ
บ่ง
อ่าเป็นคลิปที่ว่า
เอาเจ้าผ่าแล้วเห็นยังอะ
เป็นคลิปที่ว่าน้องน้องแววตาเพิ่นสิให้ทั้ง
เอาเอามาแต่เอะแล้วแล้วบอกว่าให้เขาคอยบอกแล้วมื้อนั้นข้อยสิเอามีของฝากให้
น้องลูกปลากับน้องมวยนี่ลิ้นเกมว่าซั่นเลยอยากให้พ่อแม่พี่น้อง
ข้อยก็เอามาผากเลย
อ่าที่ตู้ฝากก็ฝากบ้งบะนี่เนาะ
อ่าเบิ่งชมเนาะนำกัน
โดยเชิญผู้นี้ไปก่อนแล้วยังบ่ทันเห็นกัน
อืม
อืม
ย่านแม่นความละวานแหนะ
ฝากบ้งว่าบ่แม่นของฝากอีกเด้ของฝากก็ฝากบ้งให้โอ้
อย่างอื่น
อืม
ยน้องปลาก็ได้
ก็บ่ได้เนาะ
โดยโดย
บ่
เออจังได๋ฉันน้องแววตาคอนเทนต์เจ้ามื้อนี้มาละบ่มีละบ่หรือจังไดมื้อนี้
โดยเพราะว่าบ่
ว่าคิดช่วยกัน
อ่าคืออันก่อนที่เปิดคลิปคือนี่คือได้ยินน้องแล้วว่าว่าอยากเข้าบ่
เขาว่าน้องเอื้อยก็ทันได้กินเขา
อ่าน้องแววตากับท่านได้กิน
มีแต่ขนมกับอันกาบสลี
อืม หรือว่าแข่งกันกินขนมบ่เลยบ่ ฮะเอาบ่
แข็งขนม
แล้วเขาท่าอยู่ได้เนาะเขาท่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
หืม แข่งกันกินบ่
โอเคน้องปลาถ้าเขาไปเรื่องขนม
เอาแพ้แพ้จักแล้วฉันสิว่าเกมเนาะ
แพ้บ่แพ้บ่ฮู้แล้วเนาะ
อ่าเอาบ่
ดีแล้วกินมันจะอิ่มเลย
น้องปลาตีคิวอยู่เลยมาดีมาดีน้องปลา
อ่า เนาะเบิ้งบ่ต้าใช่เบิ้งก่อนว่ามันมีจะก้อนเดี๋ยวชี
ใครเข้าไปกินบ้านก่อนมาม่วนมาเดียว
ตั้ง อ่ามาเนาะเดี๋ยว
ให้ข่อยไปนำบ่
บ่อยู่หันแล้วเดี๋ยว
ค่อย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 อยู่ในเกมนะเด้อบอต้าขอหิวข้าว
เออ
เด้อพี่น้องเนาะ อืม แต่ว่า มูลค่าที่การประเมินเล่นเกมในวันนี้
เบิ่งเบิ่ง
น้องเตี้ยเราไปอยู่เนาะ
น้ำเจียม
ตัวน้องเตี้ยน้องมวยน้องปลา
เดี๋ยวน้องป่าคือหานอนเก่งแค่ไปใช้ที่คืน
บ่ดอง
ไปงานดอง
ไปดอง
ไปดองกินปลาบอกสิ
สงสัยยัดนักกินงานดองข่อยเบิ่งอยู่ยันอ่าไปฟ้อนไปเต้นไปอันโยกโยกขึ้นแล้วข่อยเบิ่งอยู่แม่นบ่
ถึงได้ได้จักรอบน้องล่ะ
บ่ได้เต้นบ่ได้ฟ้อน
นี่
ไปช่วยงานเขาบ่
เออ
อืม คุณเนาะพี่เนาะ
เอาสิให้น้องแววตากับน้องมวยน้องนี่เพิ่นลิด
อืม
มาเข่งเข่งเก็บปอกไข่ก็ได้มา
ปาโต
ไปน้องมวยน้องปลา
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วก็กินไผสิเบิดก่อนกันแม่นบ่
พากันยับย่ายขึ้นไปนั่งอยู่เตียงน้องหล่าไป
อ่า
ผู้ผู้แข่งขันนะต้องปิ้นหน้าเรียนไปชัด มามามา
จัดแจงเที่ยงคัน
น้องเนาะเอา
อ่า
เก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องเหยียบแก้วเด้อ
แบบ มึงเด้อ
ระวังนะพี่น้องเลย อืม
สิจับนาทีนะสิแบ่งให้รถนี่คนเพราะมันแบบถุงยางบ่พอเนาะ บ่อนวางเขานี่ โอ
ได้อยู่พี่น้อง้เลย
ไหนบ่นี่ได้สามลูกพอดีเลยนี่
สามลูกพอดี
บ่ปอกเลยเนาะ
ได้ฟูจักรอบคือพากันนะชลืมชลืออยู่
เบิกก็ได้
ฮะ
ขออนุญาตวางนี่รถเนาะ
เอ้ย
มันมันมันมีเปลือกอยู่
บ่เป็นหยัง
อ่าน้องปลาน้องมวย อ่าน้องแววตา เนาะ
โอ้โห
ส่วนอันนี้นี่ก็บ่บ่วางก็ยาตัวนี้
กินแข่งเลย
อ่าตัวนี้วางตัวนี้มันมันมีเปลือกในอยู่ หนึ่ง
โอ้โห กินหมดนี่ฮะ
สอง
รับประกันแบบว่านนี้จะกิน
ไปเบิ่งกันกันแม่นผู้นั้นชนะว่ะ
อ่า
เพอผู้เดียวเลย เพราะว่าเรื่องเพอเขาอยากเลยเก็บ
สาม เนาะ มา
บ่แพ้เขาดอกเขาหิวข้าวแฮงตอนนี้เขาสั่น
อันนี้ก็คนละก้อนคือกัน หนึ่ง ตัวนี้นี่จับเอาเลยคนละก้อนเลยนี่
อ่า
หนึ่งสองสาม บอต้าชี
เกมได้มื้อนี้เนาะ
อ่าหนึ่งนาที
ว้า
ให้เบิด
ให้เบิด
ให้เบิดจักอย่าง
เบิดอันนี้แล้วนี่ก็หนึ่งเอ่อหนึ่งสองสามหนึ่งนาทีให้เบิดสามอย่าง
สามอย่างเลย อ่าที่โทน้องปลา บาเดียวเลยน้องปลาว่ะ
โอ้ เสียสละให้น้องปลาเลย
แขนเลย
เอามันคู่กันเลยได้นี่ มา
ขนมพูละก้อนพี่น้องเอ้ย
หาเกิบบ่ คือหายัง
ขนมพูละก้อน
คอยหาจอกมาไว้ทา
โอ้จองหน้าไปถ่ายยัน
จอกน้ำอาหารมาแล้วน้ำนะ
อ่า
พยันแค้น
เนาะมาน้องแววตาเดียว สิจับให้กล้องเจ้า
เลยเนาะขอบใจ
อ่
ถึงเวลา
หลาย
า
ที่ทุกคนรอคอยและลอยคอ
มามา ไปประจำที่ไปประจำที่
นั่งก่อน
จำที่กันนะ
ไปประจำที่
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยและลอยคอเนาะ
ๆแต่ว่า ขอขอใครได้ไหนก็ได้ที่เนาะ
เดี๋ยวใดก็ได้
พี่น้องเนาะ
เอาเอาได้บ่
พอก่อนพอก่อน
เอ
บ่าวบ่าวจับนาทีนาทีก่อน
้ ย
อ่าจับนาทีก่อน
เบิ่งดูยัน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 ล่มมานะ
อ่ะมามาอ่าเจ้าคุมให้อ่าน้องแววตาแล้ว
ว่านี่ก็ได้ตกห่าง
อ่า
อันนี้ก็ให้กอเล็กแกงรถไถพี่น้อง
<laughs> ฮะเดี๋ยวบาวต้าขอ ตั้งกล้องก่อนพี่น้องเนาะนี่แหละจังว่าขออนุญาตถ่ายพร้อมกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะอย่า อ่าเข้าอ่าติเข้าว่าเด้อเนาะ
ระหว่างผู้ชนะกับผู้ชนะเฮ็ดจังได๋บ่ตา
หนึ่ง เอายังอยู่บ่
ฮะ บ่
บ่ชนะก็ยิ้มท้อง
บ่บ่ต้าให้มีแนวให้เฮ็ดอยู่ เนาะ
เออ
มีแนวให้เฮ็ดอยู่
เอาเอาตั้งกดไว้ก่อนไหนมันจึงตื่นเต้น
อ่า
เออตั้งเป้าไว้ก่อน
อืม
เอาสิเอาได้ใดวะ
ไหน ฉันก็กินธรรมชาติแล้วเนาะน้องป่าเนาะ
กินธรรมชาติ
เบิ่งก่อนเด้อ
เอา
ก็กินกำลังหิวข้าวอยู่
ไผ่ซ่าหน้าดำเอา
เออ
บ่โปปมดินบ่บ่ผู้ผู้ผู้หญิงบ่เหมาะเนาะปม
อ่า
บ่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 เฟิร์มดินเนาะ
ดินเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่าเฮ็ดหยังเนาะเนาะ เรือปั่นเอ่อมุนมุนบ่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังหมุนจิรีด
มันจิหลีดว่าเขาอยากเอ้ยเล่เลยคน
บ่ได้แนะนำ
เฮ็ดนั่นนะ
บ่ได้หรือว่าเอาเอาหยังเนาะ
เฮ้ยเขาจะเอาบ่งได้ขอได้เอาบ่งลงใส่ใจมวย
โอ้ย บ่ได้บ่ได้
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สลบเลย
เดี๋ยวคิดก่อนเนาะพี่น้อง
คิดก่อนคิดก่อนเฮ็ดหยังเนาะ โดนโดนเคาะเข้ามา
โอ้ยบ่ได้
หืม
เอาดิทูไปยัง
โอ้ย
นี่ดู
ดินหู
อุ้ยหูแดงเลยแหละ
เจ็บโพด
เจ็บโพดคุณแห้งเกิน
อุ่นแห้งเกินเคาะเข้า เนาะเคาะเข้าห้าบาทเด้อ
ไปบ่เพ่ห้องเพลงก็ได้มะ
หัวเข่าเขียว
เออเพลงใดก็ได้ไผ่บ่เพ่ไผ่บ่ชนะห้องเพลงใดก็ได้
เบิ่งค่อยนั่งก่อน
เพลงตัวเองเป็น เด้อ
เจ็ดน้องแววตา
อ่าเอาเลยบ่ได้
คิดหนักเลยข่อยเพลงเพลงเป็นคนบ่เป็นจักเพลงเลย
เอ่อชีพิษชีเพี้ยนบ่บ่ว่ากันนี่คือเกมอ่านี่คือเกมเนาะ
เอา
ตาเลยข่อย
ใช้น้องมวย
นี่เจ้า
พร้อมแล้วบ่
จักเด้อ
หยุดแน่
ได้ทอนหนึ่งหน่อยหนึ่งก็เอานี่คือการทดสอบ
เอเตี้ย
โอ้ยนาย
หนึ่งนาทีพี่น้องเอ้ย
พร้อมเลยบ่พร้อมเลยบ่ พร้อมเลยบ่
เด้อ
หนึ่ง
เด้อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิจับมันกัน
บ่ให้กินหยังก่อนต้องบอกก่อน
แล้วแต่หนึ่งนาทีภายหนึ่ง
แล้วแต่
ให้
นาที
ย่าง
กินต้ม
โอ้ย
ละอัน
ยากๆก่อน
สองนาทีสองนาที
บ่แล้วมันมันมันเกินไปสองนาทีนะมันชิวๆโพด
หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง สามเริ่มเอิร์ด
เอา
นับไปเร็ว
เอาเดี๋ยว
ครับ
ไอ้ ดูตาเจ้าเพเจ้าในห้องเพลงเลยแท้
โอ้ เอิร์ด เอิร์ด
เฮ้ย
ลงป่าโอ้ลงป่าไว้เด้นะ โอ้ โอ้
โอ้ย
เอ็ดบาทเลย
เยี่ยม
ยับนับไปแล้ว
บ่อยากเห็นเนาะคน
เฮ้ยหมดแล้วใครหน่วยหนึ่ง
ผ่านไปแล้ว สิบหกและสิบเจ็ด อ๊บ
น้องปลาเบิดไข่เด้อ
โอ โอทุ อ๊บ
น้องปลากินขาด
อ๊บ เอ็ด ไปลงเพลงนี่เจ้า เอาดู
เย็บ
เจ็ด ผ่านไปแล้วสามสิบสอง น้องแววตา <laughs> เรียบร้อยเออโอ๊ต
น้องปลาก็น้องมวยไปเบิดแล้วเด้อยังเหลือแต่เจ้าเด้อ
โอ้ยเก่งพอ
โอ้ สี่สิบสองแล้วเย็บ
พอพอไปเอา
ครับ
ไปเอาบอลเราเพลงกันไปเยอะ
<laughs> บ่ได้ตั้งไว้เลยไหนก็ได้
หนึ่ง
ห้าสิบเอ็ด
ครับ
เฮิร์ต
เจอกันนะ
ครับ
ฮึบ
ขอน้ำเนี่ยขอน้ำเนี่ย
นะอย่าพอ
บ่โอ้บ่ได้จะมึงนี่
โอ้
เอา
ยับ
อ้าวตอนรถ
ครับ
ฮึบ
น้อง
เป๊ะ
น้องปลา
หนึ่งนาที เอาต่อให้ช้องชะ ต่อให้ต่อให้
เอาพอกินน้ำ
เออ
ขอกินน้ำก่อนเหนียวคอ
เอาโอเคชะเนาะ
แบบแรกใครด้วย
บนนกป่านี่ไวเลยน้องป่านี่แบบมวมเขาที่เดียวเลย ได้เนาะ
ขออะไรเงี้ย
คอใหญ่มาน้องปลาที่เวลาเครียดแล้วจ้ะ
คอยฝึกนะโอ้ยคอยกินน้ำมะขอกสิบห้าหน่วยสิบห้าหน้าเขาจะกินได้
บอนี่นะบอไว้มันเป็นแป้งดิ
เป็นแป้งวะ
เออมันเหนียวคอคอ
แต่จังได้จังใดเจ้ากับน้องมวยนี่ได้ฟิชเจอริงกันโลดนี่น้องปลานี่ขาดร้อยแล้วน้องปลานี่เอาเลยเหลือชิ้นเดียวหนึ่ง
อยากตัดหางก็แล้ว
อ่า
คอยเหลือใครคอย
เอาเนาะ
มีแต่ใหญ่เองอืม
เอาบัดนี้พร้อมแล้วบ่
หนึ่ง สองสามเริ่มไหม เจ็ด
เย็บน้องไปแล้ว
อ๋อ จังใดกับบุฟเฟ่นางเอกคนแน่นอน
เออ
บาทเดียว ยับ โอ้ยเนาะ
เกินไปแล้วพี่น้องก็ปลาโอ้โห
เช็ดบาทนี่ โอ้ทุน้องแววตามือไหม
อย่าเออ ทันยืมผักกับพ่อใหญ่ทันมาแพ้มือกับพ่อใหญ่แล้ว
โอ้
เย็บ
ตายตาย
จะเห็นคำเดียว เย็บ
ยับ
เย็บเจ้าก็น้องหมวยเย็บ
เฮ้ย โอ้ โหใส่
งานนี้
ใส่ โอ้จากดูออกดังออกอย่างว่ากันเด้อบาทนี่
เอ๊บ
สามสิบสามนาทีผ่านไป โอ้
เอ๊บ ไอ้
ใส่ไอ้กลืนข้างในได้
ของ ของไผขนมยังนั่น
โหตาเดือกไปแล้ว เออ
เอ๊บ
เออบาทนี้ เฮ้ย
น้องปางเงยหน้าขึ้นมา
เออไป
ได้
เออเออบาทนี้เฮ้ย น้ำตาแตก น้องปาชนะโอเค
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เนาะน้องปาชนะเด้ออันนี้
อ้าปากอ้าปากไปเลยยัง
อาปากเบิ้ง
อาปะ
เรียบร้อยน้องปาชนะถือว่า
เรียบร้อย
กินน้ำก่อน
วันนี้ตีน้ำปะ
แค่
โอเคหนึ่งนาทีกับ อ่า อะไรหนึ่งนาทีกับแปดวิ
ไหน
<laughs> เซ่อย่างนี้ มามีแต่ว่าน้อง
น้ำปลาจะคือปลาไงเนี่ย
มีแต่ว่าน้องมวยกับน้องแววตาเด้อบาทนี้เด้อชุมเจ้าจี
ตัดสินกันได้ขนม
อ่าพิช
ตายวันนี้พี่น้องไม่เขาเล่นเกมตัวเองเล่นเองวันนี้เนาะ
ขนมยังเหลือสองก้อน
อ้าวน้องเตี้ยแล้วบูยู
เนาะ
อ่าโถ
อืม
ลองน้ำ เอา
น้องปลามีแต่ถ่าเสียอย่างเดียวจุมเฮาบัดเนาะรอดแล้วเจ้าน้องปลาเลย
ขนมเหลือสองก้อนบาทนี่สิตัดสินกันแนวใดบาทนี่
เอามาพี่บาทนี่
เพราะว่าบอต้าก็บ่เบียดแข่ง
แค่กินขนมนั่นแล้ว
เออเนาะเอามาเลยบาทนี่เอามาพี่เลยบาท
บอต้าก็บ่เบียดแล้วใครใครกินไปก่อนกัน
โอ้ยครับเดียวเท่านั้นแล้วนะ
ครับเดียวนั่นแล้วชุมข่อย
เอาคำเดียวกันย่ำอีกวันนี้ไปสีอื่นก่อนเบิด
อื
อือเลยไหน
ก่อนกัน
ม
อืม
เนาะให้คักบาท
<laughs>
บ่บ่บ่นอกบทบ่ได้นอกบทบ่ได้เกมคือเกมเด้อ
เนาะ
อ่า
อ่า
ข่อยเพลงนี่ข่อยย่อมนะข่อยเพลง
มีแต่ว่าชุมเจ้ารอบตัดสินได้ชุมเจ้าสองคนบาทนี่
อ้าว ช่วยกันชุมเจ้าชุมเจ้า
ข่อยว่า
เออ
เอาเปลี่ยนใหม่จ้ะข่อยกับนี่หัดกล้ามเอ้า
บ่ชนะ งัดกล้ามบ่
มันกับน้องมวย
อ่านะมีต่อรองอีกเนาะพี่น้องเนาะ
มันกายจะของมาได้
งัดก็งัดจ้ะ
ลองเพลงข่อยบ่ไหวลองเพลง
อ่า
ข่อยบ่ไปนำห้องพี่
อืม
เออบาทนี่
บ้าพี่โต
เอาหยังหัวครับหัวนี่เนี่ย
มือบาทปบแล้วก็มีบาทนี่
ได้บ่งแล้วบาท
อืม
เธอบงมา
ฮะ
กินยังไง
กินยอดม่วงบาทนี่อ๋อกลัวมันบกบาทนี่
ป้าตัวเฮงคักบาทนี้น้องปลา
เนาะ
บ่งที่สองบาทนี้เนาะ
อ๋อโถ
ลองเพลงนะคอยคอยคอยร้องบ่เป็นคอยถ้าหัดกล้ามคอยคอยอยากร้องอยู่
โอ้สิงัดข้อกันบาทนี่
เนียน
คอยสินางเบิ่งเด้อคอยเจ็บเบิ่งแล้วเบิ่งน่ะกะ
มาจ้ะ เอา
น้องปลาได้เชียร์ไผ
เจ้าสิลงไผน้องป๋า
คอยอยู่ข้างนี้แล้วคอย
อืม
เอา
เจ้าอยู่ข้างนั้น
ผู้ใด ผู้ใดเคยข้างใดบัดนี้
นี่ก็ได้อืม
อ่าเอา อ่า
มาเบิ่งอย่าพาเหยียบตีนได้กำลังเจ็บตีนอยู่
เอาเอาหมวกมาในบอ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 ตาเออ
อ่าเอา เนาะ ผู้ใดบ่แพ้โดนเคาะเข้ารถบัดนี้
จุบดูเขาไป
อ่า
ไผรักเฮารอดแล้ว
กูแพ้สาวแววตาแล้ว
เอาจากนี้แล้วเต็มที่อยู่ได้เกมได้นี่
ข่อยให้จอยแล้วมึงเนี่ยข่อยให้อีแหงอยู่ข่อยนะ
โอ้ยขอทั้งจอย
อ่าเอาบาทนี่
เอามาหมอนนั่น
ใส่ผู้
มาแล้วอันนี้ก็ได้นี่นี่นี่
อ่าจักผู้มอน
มันบ่นุ่ม
จักผู้มอนจักผู้หมวกบาทนี่ ยับ
เหมือนแป๊บนึง
ระวังแปดออกเด้อสิเจ้า เนาะ ออกแต่ลม
มาจอนเขียนเสือใจคักแล้ว
ตอนยังออกเลย
งานนี้น้องแววตาเล่นเองซะเลยนะ
โยน้องเตี้ยบ่อยู่ เนาะ
อะไรบ่
มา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  เริ่มเด้อ
สายนี่บ่
อ่าเอาเจ้าเช็ดอะไรจะเผาได้นับคนใด
น้องป๋าเป็นกรรมการให้น้องละ
กรรมการน้องป๋า
หนึ่ง
อันนี้ก่อนอันนี้เออ
อุ้ยมา
จับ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 เพิ่งนี้น้องป๋า
สอง
มาจับมาเบิ่งก่อนเทียงเทียงอยู่บ่ ว้าจังได้เทียงอยู่บ่
สามเอาลงเลยบัด
ป๊อบบาดนี่ยับ
อ๊บ ดา
เว้ย
เอ้ย แพ้สาวแววตาแล้ว
รถขยันแต่
เจ้าได้ห้องเพลงบาทที่นี่
รถขยัน
น้องแววตาขันเจ้าไปห้องเพลงเจ้าเอาลงให้ได้บาท
อ่ะ เออ อ่ะ
เราเพลงข่อยบอกไว้เราเพลงข่อยบอกเลย
เฮ้ยสู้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 
อ๊บ
ยับ
ยับบไดิขี่เขา
เฮ้ย
สู้ๆ
โอ้ยเนาะยันแต่ต้นตอนเอาเลย เอาเอาเอ็ดบาดนี่ โอ
ก็ต่อเลย้
โถเดี๋ยว เอ็ด ตอนนี้
เอาแล้วตอนนี้กำลัง
เช็ดเช็ด
อืม
สีสู
ยาหูแดง
สู้สู้สู้
แล้วก็สู
หน้าแดง
สู้
สีพี่น้องเลย
อ๋อดูเดือดมาก เอาเลย
โอ้โห
น้องป๋าเชียเชียภาคภาค
เชียร์เชียร์ลงไป
ภาคแน่ภาคแน่
สู้สู้แม่
อ่า
เอาบาทนี้
เป็นนั่นอะไร
เฮ้ย เฮ้ยน้องแววตาชนะเนาะเจ็ดน้องเตี้ยบ่แม่นน้องมวยบาทนี่
ว่ามาก็แข่งกัน
ไหนเพลงเจ้าบาทนี้เพลงยัง
โอ้เป็นน้องเพลงเลยยอมนะ
บ่ได้เนาะอ่า
น้องปลาพ่อนน้องปลาเราเป็นคนร้องเพลง
เนาะเราชนะแล้วนะ
น้องปลาแล้วชนะเลยดิ
บ่แบบพ่อนแบบไม่มีสีสันในแล้วบ่อายอะนะ
เออเออเอาเอา
ตบมือให้เรา
เออเตี๋ยวยอม
เออ
ก็ได้มา
ยัง
เนาะ
บ่เป็นห้องเพลง
เพลงหยังก็ได้ที่เจ้าเป็น หน่อยนึงก็เอา
ก่อนเลย
ป้าช่างเว้าแทะตกกระต่ายได้เป็นบ่
ตุ๊กตาก็ได้บ่เคยยิน
เพลง เพลงยังเพลงตกกระต่าย
ตัวกระต่ายหางยาวๆ
เอา อ่า
วันนี้ค่ะกินเยอะม่วงพี่น้องเลย
อ่าเพราะว่า เบาต้าก็บ่ได้เข้าเบิ่งว่าเอ้ยบุญแล้วพาชุมเจ้าเล่นเกมได้ใดก็
แล้วพาลินกินยัง
เรียบุญ
บ่ได้พาเล่นเกมเนาะ
แล้ว
บ่แต่มื้อนั้นพุ่นแหละเนาะ
อืม
เดี๋ยวโดนแล้ว
แม่นแม่น
ขุบเงิน
ฮะ
ขุบเงิน
กุบเงิน
โอ้ให้คุบเงิน คุบมาพ่อ ขี้ควายพ่อแห้งเนาะ บ่ได้พ่ออย่างบ่
ซึมไข่กับสัตเตีย ดึงขึ้นมาบ่ทันระวังขาดครึ่งใบหนึ่ง
อื
อ่าที่โซเฮงคักวันนี้กุบเงินเฮงเป็นตาย้านเลยวันนี้ขาดแล้วบ่ได้เลย
มเนาะ จังชันสิเอาน้ำทุเรียนบ่มา
อย่าได้ข่อยเหม็นนะ
ขอละผักซะเนาะ
น้องน้องปลาบ่กินทุเรียนบ่
มามามาเว้าลายยายห้าง
อืมน้องปลาบ่กินทุเรียน
เนาะ มันนี่ได้
ขนาดเผาก็ได้ยินกินเนี่ยคอยจะ
เหม็นแล้วว่ะ
<laughs> นอนเอาเอาเสืออัดดังแล้วก็นอนรับเลย
เอ อ เอาเอาน้องเตี้ยตายเนาะ
น้องหมวย
น้องน้องมวย
เออน้องมวย
เอายังไงดีหรือ
ข่อยก็
บ่ได้ได้
จะให้หนูเอาบ้งมาปล่อยใส่เสื้อเห
เอาชีวิตเกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
รอ
เกือบเอาชีวิตบ่รอด
บ่ได้ต้องเอาให้ได้ได้น้องมวยเอ้ย
เอา
บ่เป็นห้องเพลง
เนาะ เฮ็ดเจ้าเฮ็ดหยังเอา
ไม่ใช่หยังบาดเทนี่วิดพื้นบ่
ให้เราเต้นให้
อุ้ย
เต้น
เนาะเฮ็ดได้ไหนก็ได้
เอออาบงอาบง
อ่า
อดกั้นใจกั้นใจจับเอาจากชิบตู่
อุ้ยบ่ได้ตัวหนึ่งก็แนม
เอานะเพลงนี่นะ เนาะ
บ่เป็นห้องเพลง
นานเฮ็ดได้ไดบาดนี้สิให้น้องอ่าแววตากับน้องอ่า นี่เราลงโทษจังใดเนาะบาดลงโทษน้องมวยนี่เนาะ
ไม่ควรอะไรน้องปลา
อืม
อย่า
เอา
น้ำหมอท่านาเหรอแหละ
หาเบิ่ง โอ้ย
เนาะ
บ่เอานะมันง่ายเกิน
เฮ็ดจังไดบาดนี่
บ่ซั่น เดี๋ยวสิเอาไหนระหว่างห้องเพลงกับให้
คอยมีสติ๊กอยู่สิแต้มแมแมวให้เราก่อน
น้องป่ากับน้องแววตาลงโทษบัตรที่นี่
โทษเนี่ย
เอาแล้วแต่ชุมน้องพุ่น
เอา อ้าว
มาสิเห็ดอันนั้นให้มา
แล้วบาดนี่เนาะ
โอ้ยบ่อันนี้
อ้าว
มันนานหล่อน
เออแนวใดก็ได้บาดถึงเจ้าสิลงโทษแล้วยังบาดนี้ ห้องเพลงบ่ได้เด้บาดนี้เนาะ
เนาะหรือว่าแต้มแก้มจอยวะเรา
อ่า
เรียกกันช่วย
อ่า
อะไรจะเห็น
เจอบ่เวียดกับบ่ต้าแข่งกันนี่เคนะจับให้ข่อยแหน่
นี่น้ำปลา น้ำปลาลงโทษแล้วนี่
หืม
บาดนึง
น้ำปลาลงโทษ
อันนี้บ่ยังบ่ได้ลงโทษได้
ยั งฮะ
บ่ค่อยเจ็บเลย
คลิปนี้กับบริมีเวียกมีงานดอกเนาะพี่น้องเนาะว่าลินเกมนะอืม
นี่บัตรบ่ต้าบ่เวียดแข่งกันบัด
อืม กินก่อน
มันเหนียวเพื่อสิอื่นลงได้ขนมมาเนี่ย
เอา ขอโทษเอฟซีเพิ่นถามเบิ่งอยู่เนี่ย
น้องเสียเอายัง
เห็นยังมัน
เอา
สมุดห้องเพลงห้องเพลงยังก็ได้บ่
จ้างนางก็ได้ถ้า
ตุ๊กตาก็ได้บ่
ได้
ได้
ให้ยังก็ เพลงก็
โตกระต่าย
ตุ๊ก็ได้
ตัวกัน
ได้ทุกอย่างที่เจ้าเป็น
เคยกันต้องไปที่เชอะ
เออเอาเลย
ตบมือเชอะ
เตรียมบอกหมู่ข้างแน่ก่อนได้สิร้องเพลงหยังก็ต้องบอกข้างก่อนได้มันไม่ใช่เออขึ้นมาเดียวเนาะเอาไหมน้องเตี้ยน้องป๋า
หยุด
โยยายนี่กระปั้นได้นี่
อืม อ่า
โอ้ยน้องปลาใส่กำปั้นเลยบาดนี้
ว่าไง
อืม
ว่ายากใส่ความมันแห้งนี่น้องป๋า
เอาบาทที่นี่ บรรเลง
ไป
มันเลงไงเพลงยังบ่ขึ้น
เอาตบมือ
อืม
เอาเอาเอาหนึ่งสองตั้งสติดีๆไหม
หนึ่ง สอง
เออ
จักเพลงหยังสิห้องเลย
อ้าวใจซื้อเพลงยังไง
เออ
อู้ยเนาะ
เดี๋ยวได้เพลงหยัง
มันยุ่งยากแล้วคอยเอาบ่งมาปล่อยใส่ให้ญาติบ่ห้องกันก็เอาห้องบ้างนะ
อืม
ให้ยอมได้
เห็ดหยังเอาเอาเอาเลยเอาเลยอ่ะอ่ะบ่าวสิบ่เว้าหยัง สินางพับตาหยาบหยาบไปเชียว
คือกบนี่ปะ
อืม
บ่เป็นห้องเพลง
เจะสิร้องเพลงยังจึกกันนี่
โต
ตกกระต่ายหางยา
ได้เลย
วๆหูก้อมก้อม
โตกระต่ายหางยาว
คือบ่บอกก่อนเลยก่อนสิร้องเนาะ
เอาแล้ว
เนาะอ่า บอกก่อนแหละ
ลองลิ้นซื่อๆ
อ่าลองลิ้นกัน
เอาแล้ว
เอาเพลงหยังเอาจับดีเอาได้มันนาทีมันยาวเลยนี่
เนาะ
อุ้ย
แล้วคลิปสองข่อยสิว่าเวียกว่างานแล้วเพียงแล้วคลิปนี้ก็เป็นที่ข้อมีห้าไปก่อนเนาะ
อ่า อ่าคลิปนี้ถือว่าลิ้นหัวกันไปก่อนคลิปชองนี้น้องแววตายังยังมีเวียกชีวาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าบอต้ากะอ่ะถ่ายให้ทางอ้ายเพิ่นเบิ่งน้ำก่อนเพราะว่าเพิ่นกะ อ่าให้บอต้าเนาะมามอบเงินให้กับน้องแววตาและก็ชาวบุญมื้อนั้นแล้วก็ยังบ่ได้เห็นชุมเพิ่นลิ้นเกมเลยสินะ
แม่นดินแด้มื้อนั้นพี่น้องสาวแววก็ได้
ก็เลยเอ้า ขออนุญาตถ่ายพร้อมกันก่อน
ป่ะ
เนาะ
อยู่บกเลยเนี่ย
ว้าวว้ายเนาะ
ก็นี่จะได้ไปจับมาเบิ่งอยู่คือกัน
เนาะ โอ้ ย มูขี่ทาง
เจ็บ
อืม
เบิ่ง
บ่ไหวค่อยแล้วนะอย่ามาใกล้เนาะ
ตัวกระต่ายหางยาวๆหูคำคำนางคำม่ำกินยาเคี้ยวมา
เอาเอาเอา อ่า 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 อ่า
เป็นหยังเขียวอ่อนกับบ่ว่า
เออเอาเอาเจ้าเอาบัดนี้
แล้วพอ อันนี้ได้ชุดนี้ได้
เอาลองเอาเอาลองลองลอง
ได้
ใส่กับปั้นเท่ากระแดกวะลูก
โต
หนึ่งสองสาม
กระต่ายโต หางยาวยาว
เอา
ไหน
เอา
เอาเนาะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมกำลังกำลังกำลัง
ตัวกระต่ายเห็นบ่เพิ่นร้องเพลงนี้เห็นบ่
อ่าอ่าอ่า อ่าเอา
หนึ่งสองสาม
สองสาม
โตกระต่ายหางยาวยาวหูก้อมก้อม
ตัวกระต่ายหางยาวๆโอ้โหยาว
อ่า
นั่งขมอมกินหญ้าเขียวอ่อน
เอาเอาไปต่อ
โอ้ยชุดเลยได้
ฮะอาโคนเนาะ
ๆแล้ว
เรียกว่า
บ่เอาบ่เอา
อื
หนึ่งสองสาม
ม
เจ้าน้องปลาอันร้องเพลงให้เราเต้นอยู่น้องปลา
ตาบตาบ
โอ้ยบ่ได้
ร้องเพลงให้เราแบบตึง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 อะนะ
โอ้ย
น้องปลาให้น้องปลาเมื่อย
เฮ้ยว่าซั่น
เมื่อไร เอาก็ถือว่า
หมวยข้างเอ้ยหมวย
เฮ็ดได้ฉันเนาะได้ลองแหละหน่อยนึงก็เอา
เอา
พอเป็นวิธีเนาะ
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาใช่ใช่ ลืมได้บาทที่นี่
เนาะ
เออ
ลืมหยัง
จักแล้ว
อืม
อ๋อ
เนาะ เอาเอาถือว่าได้แล้วชำนี้ก็พอบ่พิจจะเนาะเอาอ่าสบายดีสบายดี
พอแล้วพอแล้ว สบายดีได้ท่านให้รางวัล
ฮะ บ่
เอ
เอาให้ให้ยัน
อพอดีเลยได้พี่น้องเลย
เออเนาะ
อืม
ที่ว่ากินกระแลมแทนบ่
ตักแล้วนี่ใดก็ได้แล้วนี่เนาะบอต้าก็มอบให้เด้เงินก็ได้แล้วแต่เจ้าแล้วมาถ่ายให้อ้ายเพิ่นเบิ่ง
แล้วแต่แล้วนะพี่น้องเนาะ
คือว่า
นำไปชื่อข่อยก็ได้
ให้ผู้ละห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่เนาะกับปันกันเด้อเจ้าจะจีกเด้อน้องปลา
ขบจิกเนาะขยันผัด
อ่าคนละ
น้ำหมอต้าน้ำหมอต้า
มามาแตะข่อยก็ได้มา
เออแต่น้ำปลาต้าก่อนก็ได้เอามาเวียด
อืม
โอ้เอาถุงแล้ว พี่น้องเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา
อย่าสิไหล
ไปเกือบแจ้งพี่น้องเอ้ย
ลืมกิน้
โอ ยเนาะ
เกือบไปได้เมื่อเฮือน
พันพี่น้อง
เกือบได้ไปห้องหมอแทนกินนั่นขนมครก
เก่า
ว้าย โอ้ย โอ้ยมาไว้แถวนี้ ปลาเทือนอะไรแถวนี้
โคกลาย
เฮ้ย
อ่าเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อ่าสิได้มอบเงินให้ทางอ่าเขาน้องเพิ่นเนาะที่ว่าเล่นเกมเนาะจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะทางผู้ใหญ่ที่เพิ่นฝากให้บ่าวต้ามาให้สาวแววให้น้องๆเพิ่นเล่นเกมเนาะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่ให้ สาวแววมาเฮ็ดคอนเทนต์เล่นเกมกับน้องเพิ่นเนาะ
เอาเว้าหยัง
อีหยังบาดนี้เนาะ
อื
โอ้ก็เริ่มเบิดซิมมา
โอ้
ม
แล้วเนาะ
เนาะเอาเอาจะให้มองเพิ่น
อ่าน้องน้องมวยอ่ะ
อื
เลยเนาะ
ม
คุณลูกปลามหานิยม
เฮ้ย
โอ้
ใช่แล้วบัดนี้
เปลี่ยนชื่อใหม่เลย เนาะเอาโอเคจันเอาสบายดีน้องๆโด
สบายดี
ขอบคุณหลายๆเนาะ
พี่น้อง
ยเนาะอ่า
พี่น้องเนาะสบายดีสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่า น้องๆเพิ่นกับพากันอ่าเล่นเกมจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่า อ่าหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าบ่ม่วนโน้นหูจังใดอ่าเฮฮาสนุกหรือบ่สนุกก็ อ่าจะพอติจะพอว่าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดจังใดซั่นคิดคอนเทนต์บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะถ้าสิให้น้องเพิ่นน่ะ ท้าขี้บุกหม้ออีกว่า อ่าอย่ามันเปื้อนว่าซั่น แต่ว่านี่ก็ คือเว้าแหละอ่ามื้อนี้ก็คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีเวียกบ่มีงานหยังดอกก็คือ อ่าให้น้องเพิ่นเล่นเกมให้เบิ่งว่าซั่นเพราะว่าอ้ายเพิ่นฝากเงินมาตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นละ ผู้ละห้าร้อยบาทเนาะสาวบุญห้าร้อยน้องแววตาห้าร้อย อ่าไว้ให้น้องๆเพิ่น เล่นเกมกันแล้วก็ป้อน อ่าให้น้องๆเพิ่นเนาะ อ่าพอมีสีสันว่าซั่น อ่าแต่ว่ามามื้อนี้เนาะทางน้องแววตาเพิ่นก็อ่ามีแนวอาสิสมทบเรื่องเฮือนเรื่องหยังนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็เลยพากันขึ้นมาก่อนแต่ว่าไอ้เตียงเราก็บ่ทันขึ้นมาซับพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็ถ้ารอรุ่นรอชมเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อเนาะว่าสิ อ่า ซำใดเนาะพี่น้องเนาะได้ยินแต่น้องแววตาเพิ่นว่า มีทางผู้รักผู้ใหญ่ว่าซั่นฝากเงินมาสมทบ อ่าเรื่อง เขตบ้านสร้างเฮือนอ่าน้องลูกปลาเพิ่นว่าซั่น อ่ะจังใดก็ขอมุกขอบใจละลายพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม และก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเนาะสุขกายสบายใจเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย